สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมยืนงง Gaming ตอนนี้เราอยู่กับเกม lineage2m Serve C ครับ วันนี้ มาทำอะไรดีมาเปิดกาชาดีกว่า มาวันนี้มา test ระบบกาชากันอีกรอบหนึ่งหลังจากรอบที่แล้วที่เปิดมาแล้วก็ ค่อนข้างโอเคได้2แดง วันนี้เราลองมา test อีกทีสัก 10,000 เพชร ว่าจะดวงดีเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่า ไหนดูซิ ปั๊บ โอเค มา test roll แรก ปึ๊บ เรียบร้อยขาวจั๊ว roll ที่1จัดไป roll ที่2ขาวอยู่ จัดไป roll ที่3ปึ๊บ ขอสักหนึ่งทองให้ได้ลุ้น อุ๊ยมาแล้วให้ได้ลุ้น2ตัว ซ้ายก่อนมา ไป ฟ้า โอเคมาตัวนี้ละ แดงไปแดงโชว์ไปที เรียบร้อยแดง โอเค ตัวที่1มาละโลที่3ได้ตัวแรก ตรึงเมดิน่าโอเคไป ปึ๊บ มาโลที่4โลที่4ขาวหมด โลที่5ขาวล้วน โลที่6หนึ่งทองว่าไง ฟ้า นึกว่าแดง เห็นภาพโหลดนานๆ โลที่7ขาวล้วน โลที่8ขาวล้วน โลที่9มาได้ลุ้นหน่อย แดงไป โอ้ฟ้า โลสุดท้าย ไป โอ้ขาวหมด เอ้ย ผลประกอบการเท่าเดิมเลย 2แดง ถือว่าไม่แย่ ถือว่าไม่แย่ 2แดง ขึ้นไป โอเค ไปผสมกันต่อ ใน ของผสมเพียบเลย มา โหเขียวน้อยจัง 2 4 ได้เขียว4ต่อ นี่ยิ่งผสมยิ่งน้อยลง ฟ้ามามั่ง ฟ้าหนึ่ง ฟ้า เขียว มา 1 2 3 4 5มาลองดูซิว่าจะได้ไหมได้ไหม ไป มีดแอด ขึ้นมา โอ้ฟ้ามาเลย โอ้ได้ลุงหนวดอีกแล้ว โอเค น่าจะหมดเนี่ยนี่เดี๋ยวไปค่อยรับทีหลัง โอเคครับ สำหรับวันนี้มาส่งกันเท่านี้ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิด มีคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ หรือ งบถึงเมื่อไหร่ ผมจะมาจัดใหม่ ถ้ามีอะไรอยากรู้สอบถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ